สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูจะมาเล่นละครเรื่อง บายวุ่นวายนะคะอยากจะไปดูกันเลยค่ะ เห็นตรงนี้ปะ Coffee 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 เอ๊ะ เช้าแล้ว อาบน้ำดีกว่า อะไรเนี่ย นี่อ่ะ อาบเสร็จแล้วไปกินข้าวดีกว่า หิวข้าวตาย
เอ้า กลับมาแล้วเหรอ วันนี้เป็นไงบ้าง
อึ๊บ อึ๊บ งำงำงำ
ถามอะไรชน
เอาให้ถึงแล้ว
พี่พูดอะไรผิดเหรอ
โอเคกินเสร็จแล้วอุ้ยทำของตก
เปล่าครับพี่ คือเมื่อกี้ผมเพิ่งเจอขวัญใจครับถามคำถามเดียวกับพี่เป๊ะเลยฮะ
ของมากเลย
แล้วสรุปว่า
ยึบ
งานวันนี้โอเคไหม
อ้าว
อืมดีเลยครับพี่ชาญ
รีบไปดีกว่าอยู่ไปโรงเรียนสาย
น้องๆนักศึกษาสมัยนี้ครับเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ บางคนนะฮะระดับมืออาชีพเลยครับ
เอ๊ะ
จริงเหรอ
เอ๊ะ
งั้นก็ทาบทามไว้สิ
ลืมเปิด
เดี๋ยวเขาจบมาเนี่ยได้คนมาร่วมงานกัน
ลืมเลยนี่นา
แต่
ว่าฉันน่ะลืมทำการบ้าน
วงเราจะมีเงินเหลือ พอที่จะจ้างคนเพิ่มอีกเหรอครับพี่ชาญ
โอ้ยวุ่นวายจริงๆเลยวันนี้ ส่วนวันนี้ขอกินพิซซ่าอันนึงก่อน
นั่นน่ะสิ
ก่อนจะไปโรงเรียนเขามี งำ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 โอเค กินแค่นี้แหละ ที่เหลือเก็บไปก่อน โอเครีบไปโรงเรียนดีกว่า น่ากลับถึงบ้าน กลับถึงบ้านแล้ว ใครโทรมาหาบ่อยจังเลยนะ โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ยโอเคนี่ไงโทรศัพท์ อ้าวตก โทรศัพท์ตกจริงๆเลย ไหน เอ๊ะทำไมน้องโทรบ่อยจังคะน้องเป็นไรเนี่ย โอ้ย ให้แม่อยู่แม่ไปไหนของแม่นะทำไมกลับมาช้าจัง จะเก็บของข้างบนต่อเหมือนเดิมดีกว่าฉันรู้สึกเบื่อแหละอึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย ฉันรีบนอนดีกว่าพรุ่งนี้เรียนสายเอ๊ะการบ้าน จำไม่ได้โทรถามเพื่อนแป๊บ ฮัลโหลเธอมีการบ้านไหมมีสิต้องสิ มีนะเอาเหรอเดี๋ยวฉันจะรีบทำอ่ะ รีบทำ เขียนโอเคเขียนเสร็จแล้วหลับดีกว่า Coffee Coffee